สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ นี่ค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจและพี่น้องเด้อ แล้วก็กดซับสไครบ์กดกระดิ่งด้วยจ้ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ขอบคุณจ้ะ สิมานี่เพิ่นเล่นแล้วก็คลิปที่สองก็สิมาถ่ายเพิ่นนอนได้พี่น้อง เอา เล่นปุ๊บนอนปั๊บพี่น้อง เมียพู้นนอนอาจ้า นอนนี่ นี่ ท่าใดก็ท่านั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ ดำใหญ่อยู่พุ้น พี่เกอร์ อันนี้พี่ขุนศึก พี่ขุน นี่ค่ะ พี่เกอร์ก็นอนตีหางปั๊บปั๊บอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่พี่เกอร์ร้องไห้ เอ้ย ร้องจะเข้าบ้าน อยู่ข้างนอกมันร้อน เขาไม่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้คือสายฝนเนาะ เล่นเหนื่อย นี่เด็กๆ สลิดกับสีเทา กับพี่สวย ผมก็จะนอนด้วยกัน ลัดเบิ่งขยะ เพราะเห็นมาเลยพี่น้อง อ่ะ นี่ นี่ เล่นเมียแล้วนี่ ถ้าก็เล่นเมียแล้วจ้ะพี่น้อง กลับมานี่ เขาอยากเข้าไปข้างในอยู่จ้ะ อยากเข้าไปถ่ายข้างในให้เห็นอยู่ แต่ว่าไวไฟมันบ่ฮอดเลยจ้ะ ดำน้อยบ่ยอมนอนเห็นบ่ มาสู้กันกับอ้ายอยู่นี่ ไป ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ ไป ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ ไป สิมาหลบหยังอยู่นี่ ไปเลย เออ เอาขึ้นกันนะ เป็นหยังจัง คือดื้อคือมึนคักแท้ ดื้อดื้อพี่น้อง อ่ะ นี่จ้ะ นี่มีแต่เหี่ยวเด้นี่ นี่ สิได้จ้างคนเอาไปถิ่มอยู่นี่ สิเอาไปถิ่มลูกก็บ่มีหม่องปีนหม่องไปอีกละ อดสมอดตาเอา นี่ เอามามื้อนี้มันมืดจ้ะพี่น้อง นี่ สีหมอกก็อยู่นี่ นี่ พากันนอนอยู่ในหลืบนี่แหละ มื้อนี้พ่อเพิ่นบ่ได้เอารถไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง รถน็อก รถสตาร์ทติด มันล็อกจ้ะ สตาร์ทบ่ได้ นี่จ้ะ เออ เอา ถ่ายให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ อันเฮาก็เข้าใจผิดว่าขนเพิ่นเป็นหยังคือน้อยแท้ น้อยแท้ มันบ่แม่นพี่น้อง ดำน้อยมันบ่แม่นขนน้อยเด้อพี่น้อง ขนสีขาวเขาแซมขึ้นมานำขนสีดำจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หัวก็เห็น เบิ่งแล้ว เอ้า มันบ่แม่นตัว มื้อนี้คือว่าผมยาวๆ ขึ้น เอาตั้งท่านี่มันก็ เนี่ย เห็นไหม ธุระแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาได้จ้ะเด้อ ให้เบิ่งนี่กัน อย่าพากันมาเล่นกล้องแม่เด้อ <laughs> ใบเงิน <laughs> อันนี้ก็พี่ขุนศึกจ้ะ เบิ่งพี่ขุนศึกนอนเห็นแต่แข้ว พี่น้องเอ้ย แข้วกะว่องเลยพี่น้อง แข้วหักหลายหลาย เบิ่งเพิ่นแข้วว่อง ไปธุระจากเขาแป๊บเดียวเดี๋ยวมาจ้ะ เบิ่งพี่ขุนศึกไปก่อน เบิ่งแข้วเพิ่นนั่นน่ะ แต่ลิโตแต่ลิโตนเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง เพิ่นเกิดก่อนหมู่อยู่นี่ แต่ว่ากะไทเกอร์เกิดก่อน มาแล้วจ้ะพี่น้อง อ่ะ 9 นาทีแล้วเต็เนี่ย คือแป๊บเดียวนึง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ อ่ะ แถมจักหน่อย เฮาก็สิขอปิดคลิปแล้วจ้ะเด้อ ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ FC ที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่คอยเข้ามาซัพพอร์ตพ่อๆ แม่ๆ จ้ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะเด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งจ้ะ ก็กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel นะเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอให้พ่อๆ แม่ๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หายไว หายวันหายคืนเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน เฮงๆ ปังๆ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ สวัสดีจ้า